เลยต้องเต้น
มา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 
เดินเลยเดินเดินล้อเลยไอ้บูเดินล้อไปเลยเออ
นี่ไงเฮียรอยตีนมันเข้าทางนี้
เฮ้ยไอ้บูที่แม็กที่แม็กไปยังอุ้ยไปก่อนเลย เดิน
ซุ่มได้ซุ่มเลย ทางไหน มันวนไหนได้ดูดิ
ดูดิเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย มานี้กันหมดมันไม่ออกหน้าเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์ไหน เว้ยเลย
ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
เออเล่าให้ฟังหน่อยดิเรื่องเมื่อคืนเป็นไง
อ๋อ ไอ้นี่เมื่อคืนผมผมกะจะนอนแล้ว แล้วเด็กเด็กผมมันโทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งนอนเดี๋ยวมันเข้ามา
อ๋อ
แล้วผมนอนผมนอนอยู่มันมีมันมีโจรนี่แหละ มันมันเคยมันเหมือนมันจะเปิด มันจะเปิดหน้าต่างบนหัวนอนผมเนี่ยแหละเข้ามา แล้วผมผมถ้าผมเด็กเด็กผมมันชอบมาบ้านไงแล้วยายผมอะชอบแอบมาดูเหมือนเขาเคยพูดว่าเดี๋ยวจะลองแอบไปดูนี่ว่ามันทำอะไรกันอะไรเงี้ย ผมก็ระแวงกลัวยายจะมาอย่างงี้ ผมก็เลยเปิดประตูหน้าบ้านออกไปออกไปดู ก็ไม่ไม่ใช่ยายผม ไม่ใช่ตาผมก็เป็นเป็นผู้ชายถอดเสื้อ ถอดเสื้อแล้วก็เดินเดินหันหลังอยู่ ผมก็เห็นปุ๊บผมก็ทึกผมก็เลยเข้ามาเอาปืนปืนแบงค์นี่แหละ ผมก็เลยเข้าเข้ามาเอาปืนแล้วชักเสร็จแล้วผมก็เปิดไฟ
อ๋อ
แล้วก็เดินวิ่งไปอีกทางมันก็วิ่งลงหลังบ้านไปเลยผมบอกเฮ้ยมึงใครวะมึงออกมาดีๆด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะยิงให้ไส้แตกเลยผมก็พูดอะไร
อ๋อ
เออ
โห
ใช่แล้วมันก็วิ่งมันวิ่งแบบวิ่งแป๊บเดียวเองนะหายไปเลย
อืม
แต่ใช่พี่แต่แต่เมื่อคืนนี้ก็โอ้โหว้าวุ่นเลยแบบผู้ใหญ่บุงผู้ใหญ่บ้านอะไรมากันหมดเลย
เหรอเออ
ผมก็ ใช่ใช่ผมก็ไล่ตามกัน นี่ว่าว่าจะลองดูวันจันทร์จะดูกล้องอยู่ตรงอบตนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่แต่ตอนชาวบ้านผมโจรเยอะพี่ มันมันเพิ่งออกจากคุกมาใหม่ก็มี
อืม
ใช่
เราเราก็มีแต่แบงก์กันนะเนาะไม่ได้มีปืนจริงมีปืนอะไรมันก็
ใช่
ก็ก็พอช่วยถูถ่ายไปได้เนาะ
ใช่พี่ ใช่พี่มัน
อืม
มันก็แบบว่ามันมันก็พอช่วยช่วยได้อะมันมันก็เหมือนมันมีเสียงนะไม่มีลูกอะพี่ มันก็ไม่อันตรายอะไร
ใช่ใช่ ก็ก็ดีกว่าเอาเอาไม้เอามีดเดินไปประชิดตัวเนาะ
ใช่ใช่พี่
ใช่ ช่วยได้เยอะ
ผมพอนั้นผมก็วิ่งเลยมันก็วิ่งเหมือนกัน ผมถือปืนออกไปแบบเหมือนให้ให้มันรู้ว่าเรามีปืนนะอะไรเงี้ย
อืม
ใช่พี่แต่ถ้ามันมีของจริงเราก็ตายเหมือนกันแล้วเมื่อคืนนะ
เฮ้ย
เพราะว่าบ้านเพราะว่าบ้านผมอยู่คนเดียวไง
ไม่ไม่ถ้าเกิดว่ามันมีของจริงอ่ะมันต้องยิงเราตายคาบ้านแล้วถ้ามันมีของจริงอ่ะถ้ามันจะเอาจริงอ่ะแต่นี่คือมันขโมยไงขโมยกระจอกไง
เออ ใช่
มันก็ต้องกลัวอยู่แล้วเสียงปืนอ่ะ
ใช่พี่ มันมันมันน่าจะมีอีโต้อีกอันหนึ่งไอไอเนี้ยไอคนเนี้ย
อ๋อ
มันอยู่น่าจะอยู่แถวบ้านผมนี่แหละเพราะว่ามันไม่มีรถไม่มีอะไรมาเลยนะมันเดินมันเดินแบบเดิน เดินใส่รองเท้าผ้าใบมาอย่างเงี้ย
ถอดเสื้อเลยกะแบบว่าลื่นๆเลย
ใช่ ใช่พี่
กะมุดกะโจ๊กอย่างเดียวเลยอ่าโอเคโอเค
ใช่ ก็พอพอพอตอนเช้าผมก็มาดูรอย ก็มันวิ่งผ่านดงผักผักผักหมดเลย แล้วมันก็เข้าเข้าไปในดงสแลนไอเขาเขาปลูกผักไว้ในดงสแลนมันก็เข้าไปข้างในเงี้ยอืม
อืม วิ่งไม่แบบได้ยินเสียงปืนก็คือวิ่งแบบหลับหูหลับตาวิ่งเลยจ้วงเลยอ่ะคงจ้วงเลยอ่ะ
แต่เมื่อคืนคนเยอะ ได้
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากครับผมที่เล่าให้ฟังโอเคครับ
พี่ ครับ ครับครับ